สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับผมครับโจ้เปรมศักดิ์ เพ็ญพนิษฐ์และก็รายการ CarOnline Radio ทางช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็จะมีการเอาคลิปอันนี้ไปออกที่ Facebook ด้วยนะครับก็อย่าลืมไปติดตามชมกันได้นะครับวันนี้เราอยู่ในงานเป็น preview นะครับกับตัว New Suzuki Swift นะครับเป็น Power Up นะครับก็เป็นการปรับโฉมนะครับ Minor Change อีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีการตัดรุ่นออกไปแล้วก็คงรุ่นไว้อยู่แค่ 2 รุ่นนะครับคือตัว GL กับ GLX นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารายละเอียดต่างๆมีอะไรบ้างมีการเพิ่มออปชันอะไรยังไงไปบ้างนะครับก็เดี๋ยวมาตามดูกันนะครับส่วนในเรื่องของเครื่องยนต์ช่วงล่างนะครับหลักๆยังเหมือนเดิมอยู่นะครับมีเพิ่มอุปกรณ์ตกแต่งเข้ามาตามผมมาเลยกันครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันไปบ้างครับรถนะครับจะมีทั้งหมด6สีนะครับคันนี้จะอยู่คือสีเงินนะครับสีเงินตามมาด้วยสีดำนะครับอยู่ข้างในนะครับเราก็จะมีสีแดงนะครับก็จะมีรุ่น GL GLX อย่างที่ผมบอกไปนะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปแล้วก็ราคาต่างๆเดี๋ยวเรามาดูกันดีว่ามีราคาอะไรยังไงบ้างนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันตัวที่เป็นตัวเริ่มต้นก่อนว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ตัวนี่ มี backdrop บอกข้อมูลต่างๆสำหรับการเปลี่ยนแปลงของตัว GL นะครับแน่นอนครับชัสซีโครงสร้างนะครับยังใช้เป็นแบบ Heartect เทคโนโลยีนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เป็นแบบ Dual Jet นะครับกระจังหน้านะครับมีการตกแต่งแบบสไตล์สปอร์ตนะครับมี keyless ด้วยตอนนี้ตัวเริ่มต้นเนี่ยก็จะมี keyless เข้ามาด้วยนะครับนี่ที่เพิ่มเข้ามานะครับมี daytime running light นะครับมีไฟท้ายแบบ LED พวงมาลัยเป็นแบบ D shape นะครับกุญแจเป็นแบบ immobilizer นะครับมีตัว TCS นะครับป้องกันการล้อหมุนฟรีนะครับมี ABS ให้มี EBD นะครับมี Hill Hold Control นะครับแล้วก็มี Idle Stop ด้วยนะครับ สิ่งที่จะแตกต่างกันระหว่างรุ่น GL กับ GLX สิ่งที่จะเห็นง่ายๆเลยอันแรกถ้ามองจากด้านหน้านะครับตัวไฟตัดหมอกนะครับด้านหน้าสำหรับตัวเริ่มต้นนั้นจะไม่มีไฟตัดหมอกให้ส่วนในตัวที่เป็น GLX หรือว่ารุ่นท็อปนะครับก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับตรงนี้แล้วก็ไฟหน้าที่จะแตกต่างกันคือตัวนี้เป็นฮาโลเจน นะครับส่วนตัวที่เป็น GLX นะครับก็จะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะครับ พร้อมมาแล้วก็กระจังหน้าไม่ต่างกันนะครับกระจังหน้าเหมือนกันเลย นะครับตรงนี้มาให้มาอ่ะทีนี้เราลองมาดูเส้นสายด้านข้างกันนะครับมาด้านนี้ก่อนก็ได้ครับ นะ ด้านข้างครับ ตัวเริ่มต้นนั้น ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่แก้มทั้งสองข้างไม่ได้มาอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับแล้วก็ตัวหนึ่งที่เราจะเห็นแต่ว่าอันเนี้ยทำหลอกตาเหมือนกับว่าเป็นแม็กแท้ๆเลยอันนี้เป็นแค่ฝาครอบนะก็ดึงออกได้นะครับ ไม่ดึงดีกว่า ไม่ดึงดีกว่านะครับ มี keyless มาให้ด้วยนี่ตัวเริ่มต้นตอนนี้มี keyless มาให้ด้วย นะครับ แล้วก็ด้านหลังที่เพิ่มเข้ามานะครับที่จะเห็นก็คือตัวไฟท้ายเป็นแบบ LED มาให้นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่จะแตกต่าง จากตัวท็อปนะครับทีนี้เรามาลองดูกันภายใน ช่องเก็บของด้านหลังนะครับมีแผ่นบังตานะครับซ่อน มีอยู่ให้นะครับตรงนี้แล้วก็ขออนุญาตสนนิดหนึ่ง ยางอะไหล่ไม่มีแล้วนะครับเป็นชุดคิดนะครับ อันนี้มานะครับแต่ว่ามีกระบะอยู่มีบล็อกที่ใส่ยางอะไหล่ได้อันนี้ก็ช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักนะครับช่องเก็บอุปกรณ์นะครับแม่แรงก็จะอยู่ด้านข้างนะครับนี่ นะครับ แม่แรงจะอยู่ด้านข้างแต่ว่าอุปกรณ์พวก บล็อกต่างๆนะครับ จะอยู่ เก็บเอาไว้อยู่นะครับ แล้วก็มีไฟใน ช่องสองด้านท้ายด้วยนะครับในช่องสัมภาระนะครับมีไฟให้มีสวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับเลื่อนเอานะไม่ได้เป็นออโต้นะ มีที่เกี่ยว พุกห้อยของกันนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูข้างในกัน นะครับสำหรับตัวนี้ ที่จับเปิดฝาประตูด้านหลังก็ยังเช่นเดิมครับคุณจะมองไม่เห็นครับมาอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดประตูมาเบาะด้านหลังนะครับสามารถพับได้แบบ 60-40 นะครับก็พับได้ง่ายๆเลยนะครับอันนี้ก็จะมีที่เกี่ยวเบลต์อยู่ด้วย นะครับน้ำหนักเบานะครับ พับได้ทั้งสองฝั่งนะครับ มีหมอนรองคอดึงเข้ามาลองได้พอดีนะครับ legroom อันนี้ตำแหน่งในตำแหน่งที่คนขับ นะครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวผู้หญิงด้วยนะ
นะครับลองเข้ามาช่วยด้วย
นี่ผู้หญิงก็ใช้เยอะ นี่ นี่โจ้สูงเท่าไหร่
นะครับ 170ครับ
อันนี้155
แต่ว่า
ค่ะ
ไม่มีที่
อ๋อ ไอ้ตรงนี้ใช่ป่ะ
โหนหรือว่าสำหรับอาลองก็จะชอบที่เกี่ยวเสื้อผ้าไว้อยู่
โอ๊ย อ๋อเหรอ
อันนี้จะไม่มีนะครับมีตำแหน่งแค่ฝั่งคนนั่งเท่านั้นครับนั่งด้านหน้านะครับที่เป็นตัวโหนนะครับตัวนี้ไม่มีให้
ไม่มีนะ อ๋อเราก็ไม่ต้องเกี่ยวแล้วกันวางไว้ที่เบาะหลังได้
ครับผม headroom นี่นั่งอยู่ปกตินะครับ headroom เหลือนะสำหรับผมนะครับ
อุ้ย
เนี่ยเต็มๆนะครับก็เหลืออยู่
เหรอ เหลือเป็นคืบแหละ
เบาะยังเป็นเบาะผ้านะครับมีที่วางแก้วอยู่ข้างหลังเนี่ย ด้านฝั่งประตูสองข้างมีให้แล้วก็มีตรงที่เบรกมือนะครับมีตำแหน่งหนึ่ง
นี่ไอกระเป๋าหลัง
มีช่องเก็บเอกสารเก็บของได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตข้าม
มีช่องเก็บของ แต่มีด้านนี้นะด้าน
มีฝั่งเดียวนะครับ
นี่ด้านหลังนั่งได้
3ครับนั่งสบายๆครับ
นั่งสามนะ
นั่ง3ได้ครับตัวนี้ไม่ได้ครับ
อันนี้
60-40 ไม่มีที่เท้าแขน ตัวนี้ไม่มีที่เท้าแขนนะครับดึงมาไม่ได้นะครับ
ก็กว้างดีนะด้านหลัง
ไฟเก๋งกลางไม่มีมีแต่ไฟอ่านแผนที่ นะครับสำหรับตัวนี้
นี่กระจกปรับไฟฟ้านะคะ
กระจกไฟฟ้า4บานเลยครับมาข้างหน้านะครับ ก็ เกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้มี shift lock ให้นะครับแอร์เป็นแบบดิจิตอลแล้วนะครับจอนี้วิทยุนะครับเป็น CD นะครับ มี ไม่เห็นมีช่องมี USB AUX จะอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเข้าไปนั่งด้วยโอเค
นะครับ ได้ครับ
นี่ด้านผู้โดยสารอุ้ยที่นั่งสูงดีนะเนี่ย ที่นั่งแบบปรับมือนะ
ปรับมือครับ
เลื่อนหน้าหลัง แต่ที่นั่งนี่สูงดีนะเนี่ย เหมือนนั่งเก้าอี้เลยถือว่าดีนะนั่งแบบนี้ไม่เมื่อยนะโจ
ขับยาวๆแล้วก็ลองนะครับลองมาเกือบหัวเข่า นะครับ ลดอาการเมื่อยล้าได้พวงมาลัยเป็นแบบ D shape นะครับปรับได้4ทิศทางนะครับดึงเข้าดึงออกนะครับขึ้นลงได้นะครับ มีตัวล็อกอยู่ นะครับแอร์เป็นออโต้ไป
ออโต้คือ
นะครับ เป็นดิจิตอลแล้วครับออโต้คือปรับเป็นแบบดิจิตอลเลย
อ๋อไอ้นี่เราซ้ายขวาได้ไหม
แอร์ ไม่ได้ครับ
อ๋อก็เป็นออโต้รวมกันเลยนะ
รวมกันครับ
แล้วก็
ไม่
<laughs> มี
มีฝั่งผมไม่มีไฟ
กระจก เรามีกระจกนะสองฝั่งเลยโอ้โหกระจกแต่งหน้ากระจกสำหรับดูเนี่ยตอนนี้ดีมากเลยทั้งคนผู้โดยสารแล้วก็ด้านคนขับ ตอนนี้มีที่
นะครับ ไม่มีที่โหนนะตรงนี้นะครับ
เราไม่ต้องโหนเยอะอะโจ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับตัว GLX สำหรับตัวท็อปนะครับว่ามีอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะครับที่เราจะเห็นกันชัดๆให้เป็น Push Start มาแล้วนะครับตัวนี้เป็น Keyless ด้วย Push Start ด้วยนะครับ
เขามีอยู่ทั้งหมด6สี
6 สีครับสำหรับตัว GLX นะครับออปชันที่เพิ่มเข้ามานะครับก็จะมีทั้งเป็นไฟหน้าแบบ LED นะครับมี Daytime Running Light มาให้นะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้าไฟท้าย LED นะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าทั้งสองข้างเลยแล้วก็ระบบปรับอากาศอัตโนมัตินะครับพวงมาลัยเป็นแบบ D shape นะครับมีสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยครับระบบสั่งโทรศัพท์ได้นะมี Keyless Entry Keyless Push Start นะครับมี Cruise Control มาให้มี Airbag 6 ใบนะครับมี Hill Hold Control แล้วก็มีตัว TCS นะครับเรารวมไปถึงมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับตัวนี้นะ สิ่งที่จะแตกต่างเห็นชัดๆมาก็คือ แก้มด้านหน้าไฟเลี้ยวนะครับจะย้ายมาอยู่ที่กระจก นะครับอันนี้นะกระจกมองข้างนะครับอยู่ตรงนี้ล้อจะกลายเป็นล้อแม็กแล้วนะครับตัวนั้นจะเป็นล้อกระทะที่ใช้เป็นพลาสติกครอบมาแต่ว่าก็ทำเหมือนล้อแม็กทีเดียว นะครับ ล้อนะครับคันนี้ใช้เป็นอีโคเปียนะครับก็เน้นในเรื่องของการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับขนาดที่ให้มาตัวนี้เป็น 185 55 R16 ถือว่าล้อใหญ่พอสมควรนะใหญ่พอสมควร
นิ้วนะ
ใช่ครับตัวนี้ กุญแจเป็น keyless นะครับแล้วก็
เดี๋ยวถามนิดนึงว่า keyless นี่เป็นสองด้านเลยนะเท่าที่เห็นนะ
สองด้านครับ
ก็กุญแจอยู่ที่ตัวเราแล้วเราก็เปิดได้เลย
อยู่ที่ตัว เปิดได้ ครับผม เบาะผ้าเป็นลายเดียวกันนะครับแบบเดียวกันทั้ง2คันนะครับแล้วอันนี้ก็เป็นกระจกไฟฟ้าสิ่งที่ภายในจะเปลี่ยนนะครับอันหนึ่ง ที่แขวนนะครับมีที่แขวนให้อยู่นะครับตรงนี้มีให้3ตำแหน่งนะครับยกเว้นคนขับเบาะก็นั่งได้3ที่นั่งนะครับ3ที่นั่งเบาะเป็นแบบ 60-40 ตรงกลางขึ้นไม่ได้นะครับก็แบ่งได้แค่ตรงนี้นะ 60-40
เมื่อกี้ดูว่าเบาะเหมือนกันไหมเนี่ย
เบาะน่าจะลายเดียวกันครับเดี๋ยวขอไปส่องอีกทีหนึ่ง นะ แล้วก็ นี่เฮดรูมอะไรเหมือนกันตำแหน่งแบบเดียวกัน
อันนี้เพราะว่าเมื่อกี้เขาถ่ายก็เลื่อนมาตรงนี้เลยชิดมากไปหน่อย
นะครับ
แต่จริงๆแล้วมันก็กว้างนะเนี่ยที่เท้าข้างหลังนี่ก็เหมือนกันนะ
ครับผม นี่เลื่อนมาเกือบสุดนี่ผมก็ยัง
ที่วางแก้ว นี่เขาก็เลื่อนมาเยอะเลย
เล็กรูมยังเหลืออยู่ ภายในนะครับฝั่งด้านหลังเนี่ยไม่ได้บุอะไรไว้นะครับสำหรับ ตรงแผงประตูนะครับอันนี้ไม่ได้บุเอาไว้นะครับแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยจะบุนิ่มเอาไว้นะครับมีที่วางแก้วเหมือนกันนะครับที่เท้าแขนเนี่ยนะครับ คู่หน้าจะเหมือนกันเราก็จะมีเหมือนบุตัวฟองน้ำนิ่มๆไว้อยู่นิดนึง นะครับ เบาะอันนี้ดูเหมือนจะกระชับกว่านะเดี๋ยวก็ต้องขอย้อนกลับไปดูคันนู้นอีกนิดนึง นะครับสิ่งที่แตกต่างกันนะครับก็คือในเรื่องของ ระบบ Entertainment นะครับตรงนี้นะครับเป็นจอแบบ ทัชสกรีนนะครับ แอร์ชุดเดียวกันนะครับตัว USB มีเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้เป็น HDMI แล้วนะครับไม่ได้เป็น AUX นะครับแล้วก็มี outlet อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับอันนี้ก็จะดูหรูหราขึ้นแล้วนี่ก็สามารถที่จะซิงก์กับโทรศัพท์สามารถเป็นบลูทูธในตัวได้เลยนะครับมี Cruise Control มาให้นะครับนะ
เหมือนกันเลยความสูง
เหมือนกัน ครับผม
แต่เบาะตัวนี้น่าจะ
ดูเหมือนกระชับกว่า
เบาะตัวนี้น่าจะ
เป็นแบบ bucket seat
ที่นั่งจะ เป็น ใช่
เป็นแบบ bucket seat จะต่างจากตัวนู้น
จะ ต่างกับตัวนี้ ตัว GL นะตัวนี้ตัว GLX
เจ้า X ครับผม
แล้วนี่มีหน้าจอ
touch screen มีหน้าจอมาให้
ใหญ่เลย8 นิ้วนะเขาบอก
ครับผม ไม่มีครับไม่มีไฟครับ
อ๋อเหมือนกันแต่ก็มีกระจกก็ดีแล้ว
มีกระจกเหมือนกัน นี่ก็ถือว่าโอเค
แล้วเนี่ยไฟ
ไฟเหมือนกันครับจะต่างกันตรงนี้เป็น HDMI ก็สามารถจะเสียบแล้วก็ซิงค์ขึ้นจอได้นะครับ
แต่ตรงนี้ก็เป็น
เป็น outlet 12 โวลต์ครับผม
12 โวลต์เหมือนกัน
ครับผม
แล้วนี่ HDMI
เป็น USB กับ HDMI ตัวนั้นจะเป็น AUX นะครับ เสียบช่อง 3.5 ไม่มีที่เท้าแขนตรงกลางนะครับน้ำมันนะครับน้ำมันรองรับได้ถึง E20 นะครับ ในข้อมูลที่ให้มาคือรองรับได้ถึง E20 เลยนะครับแก๊สโซฮอล์ E20 นะตัวนี้ นะครับมาดูห้องเครื่องกันนะครับ
ขอพูดเรื่องนี้นิดนึงนะ
ได้ครับ
ไอ้นี่ที่เปิดประตูเนี่ยแบบนี้ชอบอ่ะดูเท่ดีนะเหมือนถ้าตอนแรกไม่รู้เอ๊ะตกลงว่าคันนี้เป็นรถไอ้ เขาเรียกว่ารถอะไรนะคูเป้หรือเปล่าแต่พอดูปุ๊บ
สไตล์มาแบบคูเป้
เอานะ
ครับผม
ที่เปิดประตูหลังเนี่ยก็จะทำเป็นแบบเนี้ยเก็บอยู่ด้านข้างดูแล้วสวยดีเหมือนกัน
เครื่องยนต์นะครับเป็นขนาด 1,200 ซีซีนะครับเป็นบล็อกเดิมของทาง Suzuki อยู่แล้วนะครับ ผมก็ต้องหา รถหลายรุ่นเหลือเกินผมก็ก้มแต่ตรงนี้นะแล้วก็จุดอยู่นี่อยู่ตรงเบ้าโช้คนะครับที่วางนะซ่อนอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าเก็บงานได้ดีทีเดียว นะครับ สำหรับตัว Suzuki Swift ใหม่นะครับตัว GLX นะครับราคาอยู่ที่ 629,000 บาทนะครับถ้าเกิดจะเป็นสีขาวมุกต้องเพิ่มเงินอีก 5,000 บาทส่วนตัว GL นะครับตัวธรรมดาตัวเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 557,000 บาทนะครับก็จะเหลืออยู่แค่ 2 รุ่นย่อยเท่านั้นก็คือตัวเริ่มต้นกับตัวท็อปเลยนะครับตัด line up อีก 2 ตัวนั้นออกไปนะครับก็จะเป็นทั้งหมดของตัว Suzuki Swift ในงานเปิดตัวในครั้งนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับไปกดไลค์กดแชร์สำหรับทาง Facebook แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งกับ YouTube นะครับทาง CarOnline Radio นะครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
เป็นไงคะรถน่ารักไหมสีสันน่ารักดีเลยนะสำหรับ Suzuki Swift ใหม่ในครั้งนี้